สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 11-17 มีนาคม 2566 สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ 13 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด และนางสาวทิวาพรพรหมมาศนักวิชาการแรงงาน ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพ คณะทำงานหน่วยบริการชุมชนสร้างสุขภาวะแรงงานนอกระบบเพื่อการมีหลักประกันสังคมพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ณ หอประชุมโรงแรมวาสิถีซิตี้ ตำบลท่าพี่เลี้ยง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางจารุณีเขมรังสีแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา 9:30 น.นางสาวธิติยาพรรอดหลงนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวนยนารื่นโพวงศ์นักวิชาการแรงงาน ดำเนินการส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการนำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP ไปใช้ในการบริหารจัดการด้านแรงงาน ในพื้นที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จำนวน 2 แห่ง และตรวจสอบสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างทำงานบ้านตามกฎกระทรวงฉบับที่ 14 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 ในพื้นที่อำเภอสองพี่น้องจำนวน 3 แห่ง วันที่ 14 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพร้อมเจ้าหน้าที่ดำเนินการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ตลอดจนชี้แจงแนวทางการดำเนินกิจกรรมพร้อมทั้งมอบเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัว ต้นพันธุ์พืชไม้ผลให้กับผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสุพรรณบุรีจำนวน 6 สาขา ณ ห้องประชุมสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 15 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวพัฒนาจิตชำนิติกรปฏิบัติการ ร่วมประชุมชี้แจงเรื่องการจัดทำร่างพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี เวลา 9:30 น.นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อดูแลทำความสะอาดจัดระเบียบบริเวณสถานที่ทำงาน ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี เวลา 15:30 น.นางมาริสาพรหมมาเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงานพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย ณ บริเวณโรงอาหารศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 16 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวสุกัลยา แก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการลดการใช้พลังงานภาครัฐปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ถึง 2566 ส่วนที่ 2 ณ ห้องประชุมเลิศธานีคอนเวนชั่นฮอลล์ โรงแรมเลิศธานี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายธีรยุทธ จันดิษฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา 10 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี จัดประชุมเพื่อปรึกษาหารือ ร่วมกับหน่วยงานที่ขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้น และหน่วยงานฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ที่ได้รับการอนุญาตจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ณ ห้องประชุมพลายชุมพล ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายธีรยุทธ จันดิษฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน